สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาตามหา skin กันใน map ของ Skibidi กับ Cameraman กันอีกแล้วค่ะ ซึ่ง map เนี้ยเขาก็ได้มีการอัปเดต skin โมเดลตัวใหม่ๆเข้ามาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเป็น skin ของพวก Infect Cameraman กับ Infect Speakerman นะ
บอกเลยว่าวันนี้ skin ก็เจ๋งไม่แพ้คลิปอื่นเลย ไปหากันดีกว่า
เอาล่ะทุกคนวิ่งตามมาเลยนะ
ตามไปด้วยตามไปด้วย
เราไปตามทางก่อน
ตัวนี้ก็วิ่งไวเหมือนกันนะ
ตามทางของเราก็คือวิ่งไปตามถนนนะ
แล้วก็หลงเลย
ไม่หลงสิ เรามาตามทางด่วนนะ
แล้วก็ตรงนี้
ข้างบนหัวของเราจะมีสะพานทางด่วนอยู่นะ
พอเลยทางด่วนก็เลี้ยวขวาเลย นี่ยังดีนะเนี่ยที่มีทางด่วนให้เราดูนะไม่งั้นนะ ถ้าไม่มีทางด่วนให้เราดูแล้วก็โอ้โหหลงกัน10ตลบทั้งวันก็หาไม่เจอแน่นอน
เราเลี้ยวเข้ามาในตรอกตรงนี้ก่อน เลี้ยวมาตามตรอกเลยนะ จะได้ไม่หลงจะได้ไม่งง
ลึกลับซับซ้อนจุงเบยใครซ่อนเนี่ย
แล้วก็นี่เลย เราไม่ขึ้นสะพานเนินนะ แต่ว่าเราจะเลี้ยวเข้ามาในตรอกนี้
โอ้ยลึกลับซับซ้อนเหลือเกิน
แล้วเราจะเจอชิ้นส่วนเล็กๆ Infect Cameraman ค่ะ แล้วเราก็ต้องกดรับ quest ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะกดรับ quest 2 quest ต่อกันเลยนะคะ
เพราะว่าวันนี้มี2 quest ได้ถึง2ตัวเลยนะ
มันก็คือ Infect Speakerman ค่ะ กับ quest ของ Infect Cameraman เนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะมี quest ของเจ้า Skibidi ที่เป็น Sawblade ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากดรับ
อุ้ยเจ๋งจุง
quest ก่อน Infect Speakerman เนี่ยเขาต้องการให้เราไปหาโมเดลของ Infect Speakerman ที่มันซ่อนอยู่นะคะ โอเคเราเจอหนึ่งตัวแล้วค่ะก็คือโมเดล Infect Cameraman ค่ะ หลังจากที่เรากด E เก็บมาแล้วเนี่ย มันก็จะปลดล็อก skin ของ Infect Cameraman นะคะ
อ้าวเฮ้ย
แล้วก็จะลองแปลงร่างดูนะ
<laughs> มีใครเกาะอยู่ข้างหลังหัวด้วยเนี่ยหนักหัวเนี่ย
มันคือโถส้วมปรสิต มันก็จะเข้าสิงเกาะด้านหลังต้นคอของ Cameraman นะ
เอ้ยมันจะชอบใหญ่แล้วเนี่ยโอ้แย่แล้ว
กลายเป็น Infect ไปแล้วชชชช ชชชช
โอ้ควบคุมตัวเองไม่ได้
ดูไปก็เหมือนคนเมาเดินนะ <laughs> หรือว่าคนเป็นชักกระตุกเดินเนี่ย
มันจะดูง่วงๆหน่อยนะ
มันดูกระตุกกระตุกกันเนี่ยดูดิ แต่ว่าดูอีกทีก็เหมือนซอมบี้นะ โอเคเราก็จะ teleport ไปที่โรงงานค่ะ แล้วก็จะแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเราจะต้องบินไปเนาะมันจะได้ย่นระยะเวลานะคะ
นี่เลยเพราะความรวดเร็ว
ก็แปลงร่างเป็น Titan Speakerman กันค่ะ
บินกันเลย
ชิปแล้วก็จะบินไปเลย
แล้วก็บินหลงไปเลย
ไม่หลง เราจะข้ามทางด่วนตรงนี้มา ข้ามทางต่างระดับมานะคะ มาถึงโรงงานตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ไงลงจอดดีๆนะเดี๋ยวร่วงนะ
เราลงมาข้างบนก่อน แล้วก็แปลงร่างเป็นตัวเล็กๆนะคะ มันจะได้แบบเดินสะดวกหน่อยเนาะ
ไหนลองดมกลิ่นดิเฮ้ยอยู่ตรงไหนอ่ะฟุตฟิตฟุตฟิต
มันอยู่ข้างหน้าตรงนี้ ลงมาข้างล่างตรงนี้ก่อน
จะสปีกเกอร์แมนไม่อาบน้ำมาเนี่ย
ลงมาในอุโมงค์ก่อนเนาะ แล้วก็เข้ามาที่ห้องลับค่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนไม่เห็นมีเลย
ตรงนี้ตรงนี้ มันมีช่องลับเล็กๆอยู่ตรงนี้
โอ้โหอยู่สมิธเลย
ก็จะเจอ skin ของ Infect Speakerman นะคะ แล้วก็เก็บมาเลยเนาะ มันก็จะปลดล็อก Infect Speakerman ค่ะ
นี่ไงแปลงว่างเอาเฮ้ย <laughs> มีเกาะหัวเดี๋ยว
เราลองแปลงเป็น skin ของ Infect Speakerman ดูเนาะ
เฮ้ยเอ็งออกไปมาเกาะไหมเนี่ย
คือ map เนี้ยเขาทำโมเดลดีมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น Roblox เนี่ย แต่ว่าเขาทำโมเดลน่ะได้เหมือน Garry's Mod เลยเนาะ
นะสวยนะแต่ละอันเนี่ยนึกว่าเข้าผิดเกมเท่านั้นเลย
แต่ว่าเขายังไม่ได้ทำ ability ของมันนะ อาจจะแบบไม่ค่อยมีท่วงท่าการต่อสู้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็มีแอนิเมชันในการวิ่งเหมือนซอมบี้แล้วเนาะ
ไม่เป็นไร เน้นปริมาณก็ได้
นี่มันท่าวิ่งคุ้มคลั่งหรือเปล่าเนี่ย ดูดิบนหัวกล้องมันยังช็อตอยู่เลยอะต่อไปเราก็จะรับ quest ของ Skibidi SawBlade กันก่อนเนาะซึ่งเราจะต้องไปหาหัวของเขานะคะ แล้วก็ไปหาใบเลื่อยด้วยค่ะ เอาล่ะเรากดรับ quest มาเรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มหากันเลยนะ วันนี้ก็จะเป็นตัว skin ที่ 3 นะคะ หลังจากที่เราหาไป2 skin แรกแล้วเนาะ
เฮ้ยพี่เคนได้ข่าวว่าหัวมันอยู่แถวนี้นะอยู่ไหนอะเนี่ย
มันก็ไม่เชิงอยู่แถวนี้หรอก เราต้องเดินไปตามถนนกันนะคะ
อ๋อหอไกลลิฟต์เลย
คนอะไรก็ไม่รู้เดินกลางถนนดีนะไม่มีรถน่ะไว้ข้ามทางม้าลายมาก่อน แล้วก็เดินตรงไปก่อนนะ
เฮ้ยไอ้เจ้าปริสิตเอ็งช่วยลงมาทำมาหากินหน่อยดิช่วยเดินหน่อยดิเนี่ยเกาะอยู่ข้างบนเนี่ย
มันบอกว่ามันเป็นชาวเกาะ มันต้องเกาะอย่างเดียวนะ
ว่ามันเกาะไม่พอมันทำหัวช็อตด้วยเนี่ยโอ้ยจะถึงไหมวันนี้
มันตัวเล็ก แบบว่ามันตัวเล็กกันนะ ตัวเล็กมันก็จะกินแรงหน่อยเนาะ <laughs> ถนัดเกาะมากกว่านะ
ลงไปหนักหัว
เราก็จะเดินตรงไปก่อนค่ะ ถนนสายนี้ก็จะเดินตรงยาวไปก่อนนะ
ว่าแต่ว่าเดินไปหัวช็อตไปนี่มันฟินอย่างบอกไม่ถูกเลยนะเนี่ยจะไปถูกไหม
เสร็จแล้วก็เจอทางโค้งนะคะ เจอทางแยกเนี่ยก็เลี้ยวขวาเลย
แล้วก็ดิฟเลยใช่ไหม
แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะเป็นถนนสายยาวๆเหมือนกัน
เฮ้ยนั่นไงที่เราเคยมาเจอแล้วซอกตึกข้างหน้าตรงนี้มีบ่อยเนาะที่ซอกตรงนี้เราเคยมาหาได้ตั้งหลายตัวแน่วันนี้เราก็จะมาอีกรอบนึงที่เดิมที่เดิม
เราจะวิ่งไปสุดตึกเลยเนาะ พอเราวิ่งไปถึงสุดตึกนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีช่องว่างแคบๆนะคะ ให้เราเดินต่อเข้าไปได้นะ เราก็เดินเข้าไปในซอยตรอกนี้เลยนะคะ
รอพี่เคนด้วยไอ้เจ้าปรสิตมันหนักหัวจังเลยเนี่ยวิ่งช้าจุง
เราก็เดินผ่านประตู2ประตูนี้ไปก่อนค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็กลับรถทีหนึ่ง
จะถึงทางตันแล้วล่ะ มันก็จะมีคล้ายๆกับ item นะคะของเจ้า Skibidi เนี่ยติดอยู่ที่ประตูนะคะ เราก็กด E เก็บมาเลยค่ะ
อ๋อมันเป็นแว่นของเจ้ามือเลื่อยยังไงล่ะมันชอบใส่แว่นอันนี้นะ
ตอนนี้เราก็เก็บได้1ชิ้นแล้วเนาะ เราก็จะ teleport ไปที่โรงงานกันต่อเลยค่ะ แล้วก็แปลงร่างเป็นพวกไททันอีกรอบนะคะเป็นไททัน Speakerman กันแล้วกันนะ
ไปกันเลย ได้เวลาไปกอบกู้โลกแล้ว
เพราะว่าเราต้องการบินกันต่อนะ เราไม่ได้ไปกอบกู้โลกตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาพี่เคน
ว่าแต่ว่าเราจะไปช่วยเก็บชิ้นส่วนมาซ่อมให้เจ้าเลื่อยทำไมเนี่ย
เราจะไปหาใบเลื่อยต่อ เอาว่าเขาให้เราปลดล็อก skin ไง แล้วก็ช่วยเขาปลดล็อก
เฮ้ย
skin หน่อยละกัน
เคนรู้แล้วถ้าเราได้มาไม่คืนมาดีกว่ามาใส่แขนตัวเองดีกว่าไหม
<laughs> เอาขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะ เราต้องเป็นเหล่า cameraman ดิ ไม่ใช่ Skibidi ดิ ตอนนี้เราจะต้องเดินหาใบเลื่อยนะคะ ใบเลื่อยมันอยู่ในซอยนี้ค่ะ
นี่ไงเจอแล้วโห
เข้ามาในซอยเนี่ยจะเห็นใบเลื่อยอันเบ้อเร่อเทอเลยเนาะ
ใหญ่มากเลย
ติดอยู่ที่กำแพงค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ ถ้าเดินเข้ามาเนี่ย แล้วก็จะปลดล็อกค่ะ เรียบร้อย แล้วก็จะปลดล็อก skin Toilet นะคะ ก็จะเป็นเจ้า SawBlade Skibidi นะคะเดี๋ยวลองแปลงดูดิชึบ
โอ้หอตัวอย่างใหญ่เลย
เฮ้ย skin มันเหมือนใน Garry's Mod ไปเลยล่ะดูดิ
นั่นไปเรื่อยนะ
เฮ้ยมันสวยเหมือนใน Garry's Mod เลยนะ
น้อยอย่างเท่เลยหมุนได้จริงๆด้วย
ไม่อยากจะเชื่อมันคือ map ใน Roblox นะเนี่ย ดูดิ
เฮ้ยมาชนกันหน่อยว่าสู้กันว่า
เพราะกว่าจะหาได้แต่ละอันเนี่ยก็วิ่งกันเกือบทั่ว map เลยนะโหดูใบเลื่อยของมันดีหมุนติ้ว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 ถ้าทางใบเลื่อยของมันจะคมใช่เล่นนะเนี่ยโอเคจ้าเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ map ที่2กันต่อเลยเนาะซึ่ง map นี้นะคะก็จะเป็น map ของพิกกี้เนาะจะเป็น Piggy Toilet นะคะเอาล่ะเราก็จะ teleport นะคะไปที่ map แรกของเรากันเลยค่ะ
ชเวฟมาแล้ว
มา map นี้กันก่อนนะ map นี้มีความรู้สึกว่าเกิดสงครามกันขึ้นหรือเปล่าวะเหมือนมีการต่อสู้เลยอะดูดิ
เฮ้ยนั่นมัน เซเว่นนี่นะกำลังหิวเลย
โอ้ยโดนไหม้ไปหมดแล้ว
โอ้ไม่รีบไปช่วยขนมเร็ว
อ๋อเหมือนกับว่ามีคนวางเพลิงเนี่ยดูดิรถยนต์อะไฟไหม้หมดเลยอะ
มีอะไรเหลือมั่ง ติ้งนางติ้งนางรับซาลาเปาไหมคะวันนี้มีโปรซื้อ1แถม10เลยนะครับร้านเจ๊งแน่นอน
เดี๋ยวเราจะมาเก็บคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะคะนี่ไงคอมพิวเตอร์เก่าๆตรงนี้นะเราจะปลดล็อกกันแล้วค่ะ
ได้มาแล้ว1อัน
แล้วเดี๋ยวไปเก็บตรงอื่นต่อนะหลังจากนั้นเราก็จะเดินออกจากร้านมาค่ะแล้วก็ไปทางตึกนะคะซึ่งตึกมันก็จะมีหลายตึกใช่ไหมเราก็วิ่งตามถนนไปก่อน มาตรงนี้เราก็ทะลุถนนออกมาตรงนี้ด้านหลังตึกค่ะ
แบบนี้นี่มันทำไมฝุ่นเขม่าอะไรมันเยอะขนาดนี้นะเนี่ยมองทางข้างหน้าแทบไม่เห็นเลยทะเลทรายสุดลูกหูลูกตา
โอ้โหหมอกเยอะมากเลยนะเนี่ยฝุ่นตลบเลย
เฮ้ยตึกนี้น่าสงสัยนะมีอะไรอยู่ข้างบนไม่มีทางเข้าด้วย
เข้าตึกหลังบ้านกันนะเราจะขึ้นบันไดกันมานะคะขึ้นบันไดมาก่อน
ชั้นไหนดีโอ้โหแต่ละชั้นก็มีหลายห้องด้วยนี่เลยแล้วก็ขึ้นมาชั้น2ชั้น2ยังไม่มีสงสัยชั้น3มีปะเนี่ย
น่าจะอยู่ชั้นบนสุดละมั้งนั่นไงแล้วก็ข้างบนสุดเนี่ยมันก็จะมี
เฮ้ย
skin ของไททันคอกแมนตัวสีทองเนาะแล้วก็เก็บมาเลยนะคะ
โอ้ยนี่ตัวโปรดพี่เคนนี่นะ
แล้วก็ teleport มาที่ Desert City ค่ะมาที่โซนทะเลทรายกันเนาะแล้วก็จะวิ่งตามทางมาเลยค่ะ
ไม่เห็นมันจะทะเลทรายตรงไหนเลยมันเขียวเขียวเนี่ยหรือว่ามันเหลืองกันแน่นะ
มันเหลืองมันไม่ได้เขียว
อ้าวเหรอนึกว่าต้นหญ้าซะอีกอะเนี่ย
ไม่ใช่มันคือทราย <laughs> เข้ามาตรงนี้ก่อนนะโอ้โหรู้สึกว่าทรายตลบมากเลยอ่ะโอ้โหฝุ่นคลุ้งเลยอ่ะดูดิ
โอ้ยมันต้นหญ้าชัดๆเลย ฝุ่นเยอะสุดๆเลย นี่มัน PM 2.5 ป่ะเนี่ย
<laughs> ยิ่งกว่า PM 2.5 อีกนะแล้วก็จะตรงมาก่อนตรงมาก่อนเข้าซอกนี้นะคะอุ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้มีชิ้นส่วนใบเลื่อยอยู่ค่ะเราเก็บชิ้นส่วนใบเลื่อยกันเนาะ
ชเวฟ
ซึ่งมันก็จะมีตัวนึงนะคะเป็นคล้ายๆกับไททันหัวสว่านนะเนาะ
น่าจะเท่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราจะมาลองแปลงร่างเป็นไททันหัวสว่านแมนนะคะต่อไปก็จะ teleport ไปที่ Big City กันค่ะโอเคที่ Big City นะคนจะอยู่เยอะมากเลยแหละเพราะว่าเขามาแปลงร่างแล้วก็มาลองเล่นกันเนาะโอ้โหดูดิหัวหมู Skibidi
น่ากลัวมากเลย
มีเตาเผาเลยดูดิ <laughs> มีใบเลื่อยเตาเผาอยู่ในนั้นด้วยแหละ
เขาถึงเรียก Piggy Skibidi ใช่ไหมแต่ละตัวที่ map นี้นะครับจุ้มปุ๊กันทุกตัวเลยเป็นลูกหมูอ่ะมาทั้งตระกูลเลยนะ
ก็เขาเป็นพิกกี้นี่นะ
น่ารักจุงเบย
พิกกี้เขาก็เป็นหมูไง
ตอนเข้ามาครั้งแรกนี่ตกใจหมดเลยนะโถส้วมหัวพิกกี้
ทีนี้เราก็วิ่งตามทางสี่แยกมาก่อนนะคะแล้วก็เลยสี่แยกมาค่ะแล้วก็เดินวิ่งไปก่อนวิ่งตรงไปก่อนนะคะ
เฮ้ย นั่นไงเจอแล้วอุ้ยทีวีจอเบ้อเร่อเลย
นั่นแหละเราจะวิ่งไปหาทีวี
แล้วขึ้นไปไงอ่ะ
ก็จะต้องแปลงร่างเป็นพวก Skibidi นั่นแหละแล้วก็บินขึ้นไปเนาะแล้วก็จะเลือกเป็นตัวไหนดีนะที่มันบินได้อะนี่ไง Jetpack Toilet Piggy ตัวนี้มันก็จะบินได้นะคะเอาล่ะ
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเก็บ skin บนนั้นนะ
หัวเป็นหมูเลย
เหมือนไตรไททันเลยอ่ะอ๋อมันคือไตรไททันแน่ๆเลยชึบนี่ปลดล็อกอีกอันนึงแล้วเดี๋ยวเขาได้แปลงร่างอีกทีนึงนะโหแบบว่ามาซ่อนอยู่ไกลมากกันเนี่ยต่อไปก็มาที่ Big City เหมือนเดิมเนาะมาแล้วทางนี้ทางนี้เราก็จะวิ่งมาทางตึกนะคะเราจะวิ่งเข้าตึกกันเนาะมาตรงนี้กันค่ะเดินตามทางเดินมาก่อนนะ
มาแมปนี้ทีไรต้องหลงทุกทีเลยตึกตรงไหนหน้าตาก็เหมือนกันหมดเลยนะ
เราก็เดินตรงไปก่อนเข้าซอกตรงนี้กันนะคะเราจะเจอกับทีวีค่ะเราก็เก็บทีวีมาเลยเนาะ
ว่าตื่นเต้นจังจะเป็นใครกันนะ
แล้วก็ teleport มาที่รถค่ะแล้วก็ตรงไปข้างหน้านะคะแล้วก็ข้ามถนนมาค่ะ
เฮ้ยมองซ้ายมองขวายังเนี่ยมีรถเปล่า
ข้างหน้าไงมันมีหลุมให้เราโดดลงไปด้วยแหละ
อย่าบอกนะว่าเราต้องกระโดดลงไปในหลุมลึกนั่นนะไม่ใช่ตัวตุ่นนะ
ถูกต้องแล้วเราก็จะโดดลงบ่อโคลนนะคะ
เฮ้ยมีรูด้วยใครมาขุดไว้นะ
ในบ่อโคลนมันก็จะมีห้องลับให้เรามา obby นะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าถ้าเป็นรูอย่างเงี้ยก็ต้องดิวแมนนะสิ
ใช่แล้วถูกต้องเลยมันก็คือชิ้นส่วนของดิวแมนนะคะแต่เราจะลองเข้าไปเก็บนะคะมันน่าจะเป็นคล้ายๆกับพลังงานในบริเวณส่วนหน้าอกของดิวแมนเขาอะเนาะ
ว้าวอย่างเท่เลย
โอเคถ้าอย่างนั้นเรามาลองแปลงร่างกันดูนะเอาล่ะเราจะเริ่มจากตัวนี้ดีกว่าไททันดิวแมนนะคะไอ้ดูดิตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยดูดิมันเหมือนดิวแมนจริงๆนะแต่ว่าตัวมันสั้นหน่อยเนาะ
มีท่าโจมตีด้วยนะนี่นะท่าสว่านเจาะพื้น
มีท่า Q1 Q2 แล้วก็ Q3 ด้วยนะ
แล้ว Q4 อยู่ไหนอะ
อันนี้มีแค่3 Q
แถวไม่ยาวนะ
อ๋อนั่นน่ะดิแถวมีแค่3 Q เองนะเนี่ยเฮ้ยมีท่าสว่านเจาะพื้นเห็นเป้ามีท่าจ้วงด้วยอะ
เฮ้ยมาจ้วงกันดีกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งจ้วงพี่เคนใจเย็นกัน
มือทั้งสองข้างของมันเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสว่านเจาะพื้นได้นะคะ
ไม่ได้เวลาคืน
แล้วหัวของมันเนี่ยก็เป็นสว่านเจาะได้ด้วยแหละต่อไปก็จะแปลงร่างเป็นไททันคอกแมนค่ะ
ว้าวอุ้ยตัวนี้สวย
นี่ตัวสีทองเป็นไงล่ะเท่เป้า
โอ้ยอ้วนตุบเลย
เขาก็จะอ้วนๆหน่อยนะเพราะว่าเขาเอาเป็นพวกพิกกี้อะเนาะเฮ้ยแต่ว่าตัวไททันสว่านแมนเมื่อกี้มันเท่มากเลยนะเว้ยถ้าปล่อยพลังหยุดเวลา
ฮ่าฮ่าเทพแห่งกาลเวลามาแล้ว
นี่มีท่าปล่อยพลังหยุดเวลาด้วยนะ
มาเจอหยุดเวลาหน่อยฮึบ
มีท่าสตันด้วยเฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่าตรงหน้าอกมันใหญ่ไปเปล่าพุงพลุยมากเลย
กลมบล็อกเลยของใส่กินเยอะไปนะ
อ๋อเขาเป็นสายพันธุ์พิกกี้แล้วไงแล้วก็ต่อไปค่ะเราก็จะมาแปลงร่างเป็นไตรไททันกันค่ะในเวอร์ชั่นของพิกกี้นะ
โอ้โหมันตุ้ยมุย <laughs> ตัวกลมบล็อกยันแขนเลย
โอ้โหแบบเราอยากได้สว่านแมนนะอะไรลองเข้ามาเล่นนะแต่เล่นไปเล่นมามันเป็นทรงน้องหมูหมดเลย
มันอ้วนเหลือเกิน
กล้องมันคล้ายๆกับปากหมูเลยดูดิ อุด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 
ยังจะบินขึ้นอีกไหมล่ะเนี่ย
ไม่น่าจะบินขึ้นนะพี่เคนเพราะว่าเขาไม่มีแอนิเมชันบินนะเฮ้ยดูดิ Mutant Toilet
อ้าวเฮ้ย mutant ก็มา
เวอร์ชันพิกกี้
หัวเป็นหมูด้วย
แบบนี้ก็มีด้วยเหรอว้าเท่เหมือนกันนะเนี่ยเหมือนหุ่นยนต์มากกว่านะ
อุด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 
แล้วก็เดี๋ยวเราลองแปลงเป็นตัวนี้ดีกว่านี่ตัวนี้น่าจะเป็นมือสว่านเหมือนกันนะ
ว้าวไม่ใช่แค่มือนะหัวก็เป็นสว่านด้วย
เฮ้ยตัวนี้เท่ไม่อ้วนตัวนี้กำลังดีเฮ้ยมันเป็นหัวสว่านจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยมือข้างนึงมีใบเลื่อยหัวด้านซ้ายกับด้านขวามันมีแบบใบเลื่อยอยู่ด้วยนะแล้วต่อไปก็เป็น Phone Man
ฮัลโหล 1 2
โอ้โหนี่เป็นรุ่นโทรศัพท์โบราณหรือเปล่าเนี่ย
และปืนเขาอะไรเนี่ย
ปืนเขาเป็นไม้ดูดซ่วม
ตลกจังเลยปืนน่ะ
โอ้ยมันยิงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันเนี่ยแล้วก็ต่อไปจะเป็น Computer Man ค่ะนี่ตัวนี้ก็น่ารักกันเนี่ยเพราะว่าเป็นเวอร์ชัน Roblox นะคะ
ไอ้ตัวนี้โหดดูปืนเขาสิไว้อัมเบลเลอร์เลย
เดี๋ยวกันปืนเขายิงออกมาเป็นลูกบอลหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Radio Man ก็จะมีท่าเปลี่ยนคลื่นนะคะท่าคิวของเขาคือเปลี่ยนคลื่นนะเนาะตอนนี้กำลังจูนหาคลื่นอยู่
เฮ้ยมีชนะลูกทุ่งไหมหาลูกทุ่งฟังกัน
ไม่มีลูกทุ่งอ่ะมีแต่แบบร็อกกระเป๋าล็อกๆ <laughs> นี่ตัวนี้เบเกอร์ TV Guy
ว้าว
TV Man สวยมาก
ทีวีเฟกนี่นะเขาไปโกหกใครมา
ดูดิเขามีท่าปิดหน้าด้วยนะ
แล้วมันหัวน้ำอะไรมีกล้องด้วย
ก็โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็ตามหา skin ไว้แค่นี้กันนะถ้าชอบตามหา skin โมเดลของเรา Cameraman กับ Skibidi แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย